รู้ทันปีชง กับ จะรุ่งจะร่วง ดวงใครดวงมัน ในปี 2567 สำหรับผู้ที่เกิดในปีมะแม ถือว่าคุณนั้นทรง 25% ผู้ที่เกิดในปีมะแม การทรงของคุณนั้นถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแต่อาจจะเกิดความวุ่นวายได้หลังนั้น ใครที่เกิดในปีมะแม ให้ระวังของเรื่องเอกสารการสัญญาข้อตกลง คำพูด สิ่งที่คุณนั้นได้เริ่มกำลังจะทำให้ดีจะทำอะไรควรจะมีในเรื่องของเอกสารความชัดเจน ในสิ่งที่กำลังจะทำ เพราะว่าในปี 2567 ระวังในเรื่องของปัญหาคดีความ แต่ก็อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดในปีมะแม เครียดได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นบางท่านในช่วงปี 2567 เราอาจจะทำในสิ่งที่ใจลึกๆอยากจะทำ ตัวอย่างเช่นบางท่านอยากจะไปถือศีลบางท่านอยากจะไปเป็นเจ้าภาพงานบวช บางท่านอยากจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิเรียกได้ว่าเป็นปีที่เจ้านั้นควรหันหน้าพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้เจ้านั้นพบทางออก ผ่านเดือนสิงหาคม 2567 ไป ผู้ที่เกิดในปีมะแม ถือว่าจะคลายทุกข์คลายโศก แล้วก็เริ่มหมดเคราะห์ เพราะว่าสวรรค์จะเปิดทางให้ผู้ที่เกิดปีมะแมได้เจอคนดีๆครอบครัวสุขสันต์ การทรงในปีนี้ผู้ที่เกิดในปีมะแมต้องระวังในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ อาจจะมีความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นมาต้องระวังในเรื่องของมือที่สาม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับมัน แล้วก้าวต่อไป บทสรุปของคนที่เกิดปีมะแม อะไรที่ไม่เหมาะสม อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ในปีนี้ถึงเวลาเราจะหลุดพ้นเราจะได้เจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆ คนดีๆการงานของเจ้าต้องปรับตัวอย่ายึดติดกับรูปแบบเดิมเจ้าจะมีเงินทองเข้ามาให้เก็บไว้ให้ดี เพื่อที่จะปูทางความรวยให้กับตัวเองในอนาคตถึงแม้ว่าจะเป็นปีชงแต่ก็ไม่ได้แย่ทุกปีพ.ศ.ที่เกิด ผู้ที่เกิดปีมะแมที่ทรงดีนั่นก็คือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2486 และผู้ที่เกิดในปีมะแมที่อาจจะมีทรงดีและไม่ดีก็คือผู้ที่เกิดในปีมะแมปีพ.ศ. 2498 และผู้ที่เกิดในปีมะแมปี 2546 และผู้ที่เกิดในปีมะแมที่ถือว่าทรงค่อนข้างไม่ดีต้องระวังให้ดี คือผู้ที่เกิดในปีมะแมปีพ.ศ. 2510 พ.ศ.
2522 และปีพ.ศ. 2534 สำหรับผู้ที่ฟังจบแล้ว โปรดกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนรอบตัว เพื่อที่เจ้านั้นจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย